กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับ GunBike2t chanel นะครับ วันนี้เรามี NSR เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นอาจจะดูเหมือนซากนะที่จริงมันมีเป็นคันนะ มันมาเป็นคัน แต่ว่าเนื่องจากว่าลูกค้าเขา ซื้อล้อไปแล้ว ก็ต้องถอดล้อไปก่อน อย่างอื่นยังไม่ทันได้แยกเลย นะครับ แต่ว่าก็ ถอดล้อขายไปแล้ว อะไรมันรู้สึกจะมีพวกนี้นะ มันมีถังมาไหมนะ ถังมันน่าจะใบนี้นะ นี่ถังใบนี้ โทษทีนะครับ ช่วงนี้ ปนๆไปหน่อยของ น่าจะชุดนี้นะครับของมัน พวกนี้แหละ นี่ลูกสูบไซส์200ป่ะเห็นเขาว่า ไซส์อะไรนะลูกสูบคันนี้ แต่ว่ามีมานะ นี่ ไซส์อะไร ไซส์200นะครับ โคตรใหญ่ เสื้อไม่ปอกไซส์200ก็ประมาณนี้ ก็มีมานะครับ อะไร ก็มีมาประมาณนี้แหละ เบาะ อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีเข้ามาท่อเทอร์โค้งไม้อะไรก็มี แต่ว่าชุดล้อขายแล้วนะครับ ชิ้นอื่นๆก็ถามได้กล่องไฟกล่องวาล์วมีนะครับ ของมีพร้อมส่งกล่องไฟกล่องวาล์วมอเตอร์วาล์วมีทุกชิ้นนะครับ อะไรตอนนี้ NSR นี่อะไรเรามีเกือบทุกชิ้นเลยขาดอยู่อย่างเดียวคืออกไก่นะครับ อกไก่นี่ขายหมดแล้วมีอยู่ 5-6 ชุดตอนแรกขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่ได้ขายกี่ไปนะ ถ้าจะไม่ผิด ก็ขายหมดเรียบร้อยนะครับ ก็เหลืออะไรชิ้นอื่นๆมีครบนะ นี่ก็กองชุดสีมีข้างบ้านอีกนะครับ สวิงอาร์มมีล้อแม็ก ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่2คู่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นของคันนี้และคันข้างหลังนะครับ เหลือ2คู่สุดท้ายแล้ว ใครที่หานี่ให้ไวเลยนะครับ สวิงอาร์มมีเยอะตอนนี้ของเยอะ โช้คหน้าก็เหลือสวยๆน่าจะ2คู่นะครับ นอกนั้นก็มีตามดมีอะไรตามสภาพ กล่องไฟมีเยอะ มี7ใบนะครับกล่องไฟ ฝากพระพิฆเนศไว้ก่อน <laughs> นี่กล่องไฟ7ใบกล่องวาล์วมีมอเตอร์วาล์วมีของมีเต็มเลย ไม่มอเตอร์วาล์วโอ้อันนี้กล่องไฟกล่องวาล์วนี่มอเตอร์ครับ แบบซ่อมแล้วก็มีนะ ราคาจะถูกหน่อย แต่ก็ใช้งานได้ปกติรับประกันให้นะครับ อะไรมีเยอะนะครับที่ไหนถามได้คาบูก็มีโอเคประมาณนี้นะครับใครที่หาอะไร NSR ชิ้นไหนก็ถามได้ คันนี้ก็แยกนะ แยกทุกชิ้น อยากได้ชิ้นไหนถามเลย ไมค์ พันเซอร์ คอลีด คอย มอเตอร์วาล์วกล่อง 2T ผัง 2T อะไรแยกหมดนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ ก็อะไรเข้าเยอะๆ เดี๋ยว คลิปหน้าๆนะ เดี๋ยวเราจะเปิดบ้านจริงๆว่ามีอะไรบ้างอะไรเรามีอะไรแน่นไหมนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะว่า ทำคลิปลงเรื่อยๆนะยังไม่ได้ไปไหนนะครับช่องยังอยู่นะครับแค่ว่าช่วงนี้วุ่นวายนิดนึงนี่ก็จะแพ็คของส่งลูกค้า เนี่ย นี่ ชุดหน้า2ชุดโดนพัดลมนะฮะชุดหน้า2ชุด นี่ก็มีพวกนี้อีกนิดหน่อยแล้วก็ถังน้ำมัน อะไรอีกนะครับก็ขายอะไรอยู่แล้วมันรถเข้ามาคันนี้ก็ต้องทำคันนี้ให้ติดเพราะจะเอาไปขับเล่นนะครับ ก็วุ่นวายนิดนึงนะก็ใครที่ชอบก็ฝากนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปก็จะได้เห็นคลิปเลยโอเควันนี้ก็ขอบ